สวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ โอ้ยมื้อนี้หลวงพ่อเพิ่นมายามครับผม มาฉันน้ำปานะยุทธงนี่แหละครับ เห็นหลวงพ่อขับรถมาก็เลยถามหลวงพ่อห้วยหลวงพ่อเลขทะเบียนรถยังมางามแท้ว่าท่าน หลวงพ่อว่างามอยู่ว่าท่าน ได้แน่ว่าเรา โยมว่าโอ้ได้หลายว่าท่านหลวงพ่อว่ามันออกไปแล้วว่าท่าน
เขาเห็น
อ่านมัสการหลวงพ่อครับผม
อืมอืมอืม
บ่ได้ไปหาหลายงวดเนาะบ่เป็นสองสามงวดบ่หลวงพ่อ
สองหมด
เออสองงวดเนาะยากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเมี่ยนเขาเมี่ยนน้ำซะละหลวงพ่อ
อืม
เออโอ้ยหลวงพ่อมาหาก็ดีหลายงวดเนี่ย งวดก่อนเวงในหลวงพ่อเลขรถมางามคักแถหกหนึ่ง
อืมงวดจึง
ญาติโยมบ่ได้กันเพราะวันหยังบ่ครับผม
ก็พูดได้ก็ได้ผู้ซื้อสามตัวที่มาได้
เออ
หนึ่งวันนี้ก็คือวันนี้
อืมอยากรวยพอคนคนไหน
วันนี้ออก
เออ
เบิ่งเด้อ
ผู้ซื้อสองตัวแค่อยู่
โอ้ผู้ละคนดึกใส่สามตัวเลยว่าสิ
ซื้อสอง
อืม
หนึ่งหกสองมันมาออกหนึ่ง
เออ
เขาก็ออกทั้งล่างทั้งบนพนละ
เอารถเจ้าของ
เออ
ก็ไปเอา
แต่อันล่างบ่งามบันไดซื้อ
เออ หลวงพ่อก็ได้ให้เป็นแนวทางอยู่สิ
ให้ไปอยู่
เออเอามา
ก็วงไว้พร้อมหมดละ
อืมเอางวดนี้บานนี้ หลวงพ่อวันที่
วันนี้ออกหกสองเนี่ย
เอาเลข
เริ่มหกสองหกหนึ่ง
ปริศนาเพิ่นก่อนเด้อครับเด้อเลขคำนวณ นี่เลขทิศทางเพิ่นมีสองมีหกมีสามมีศูนย์มีหนึ่งน่ะจับกันอยู่หั่น สองสามสี่เลขวิ่งเลขลอยฮะสันเพิ่นว่า
พญายท่านเดี๋ยวไปหาปูจน
อ่านอกจากนี้ก็ เพิ่นก็เขียนไว้ปริศนา
ชวนมาเลย
ไว้อยู่เด้อครับเด้อ สี
เขาวันลอย่วัน
ศูนย์ห้าหรือสี่หนึ่งห้านี่ละหนึ่งศูนย์ทับกันไว้สี่เก้าสอง
ไหนล่ะเขาไม่ที่เรา
เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าว่าสัน ตัวกันนี่หกหกหกสองสี่สองห้าสองนี่ไม่ยังหลวงพ่อกันบนกันล่างบ่
อืมกันไว้กันไว้สิหรอก
กันไว้ซื่อๆบ่
อืม
โอ้ ห่วยตัวใดแม่นๆหลวงพ่อสี่เบิ่งดู
ก็
ตัวพ่อเสียถือได้
นี่แหละเนี่ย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 
อันนี้เป็นเลขมาอย่างไรหลวงพ่อถามเนี่ย
คือเลข กำลังสวดไอ้สวดอันกฐินอยู่
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นบอกในในได้จนเว้าบอกโยมเลยว่าถูกแน่นอนไม่ออกว่าซั่น
โอ้บอกคณะเฮาสวดบ่
อ่าบอกข้าสวดนี่ถูกแน่นอนท่าน
บอกในจิตเฮาเลย
อ่าบอกในจิตเขาก็ออกปากไปต่อรวนแล้ว
ออกปากว่างไหนล่ะหลวงพ่อ
ว่าว่าเอาถึงแน่นอนเด้ออยู่หันไฟออกเอ้ยว่าซั่น
เอ้ามันเป็นเลขอีหยังหลวงพ่อมันคือบอกคักบอกแน่เลย
อ่า ได้ละก็มันก็เป็นก็ก็เขียนไว้ก็ตัวสำคัญก็มีสองหางนี่วันเถาะ
โอ้เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยติ
อืม อ่าอ่าอ่าแต่นี่ตัวนี้ก็ก็
คันคันมันไปมันสิไปหาหนึ่งซั่นบ่หลวงพ่อ
ก็ลักษณะนั้นวันเถาะอ่า
โอ้มันคือคือเนี่ยแต่น้ำบาทเด้อ
อืม
ไหลลงไปใส่รถปูนี่มินเปล่าจะไปยุ่ง
อืม
เอาละพี่น้องบาทเด้อ
อืม
บ่ทันมันลงงอนลูก
โอ้ผู้ใดมักสี่ศูนย์ห้า
ถอยขึ้นนั่งหลัง
ห้าศูนย์ได้บ่หลวงพ่อ
ถอยหลังลูกถอย
ได้
ห้าหนึ่งได้บ่
ได้
หนึ่งห้าได้บ่
มันต้องของนี่เนาะก็ต้องกลับกันไปก่อนอ่า
ไหลลงไปนะ
ที่
อ่าต่อ
และจะเจ็ดห้าหนึ่งนี่เด้เป็นเจ็ดห้าศูนย์ได้บ่
บุญ
ได้
ศูนย์ห้าได้บ่
ได้
ถอยลูกเด้อดึงขึ้นมา
แต่ว่าหลักร้อยยืนยันเจ็ดบ่หลวงพ่อ
รับล้ออีหล่ารับล้อ
ก็อันอันนี้กำ
ดึงเก้านะ
กำกับบ่ได้ปานนั้นแล้วหลักร้อยเนาะอื้มอืม
โอ อาเทียนขึ้นลงเอาเนาะ
อืม อืมอืมพิจารณาเอา
แต่ว่าศูนย์ห้านี่แน่นอนบ่หลวงพ่อ
แต่คิดว่า ตามที่ ตามเป้ามันบ่น่าสิพลาดจังซี่นะ
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตามเป้าว่านาสิพลาดว่าจี
อืมอืม
บิดาไป
อ้าวผู้ใดเป็นแฟนหลวงปู่เด้อแฟนช่องพันแท้
กลับรถมารถมามาหาแม่เอาหม้อมาแล้วถอยรถหลีกทางเอาหม้อเร็ว
ของหลวงปู่เฮา หลวงปู่ก้องฟ้าปลาจีน
อืม
หลวงปู่มาให้ฮอดที่ฮอดทางแล้วเด้อครับมื้อนี้ เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดเคยติดตามกัน นำเลยนะครับนะ
อืม
ไปเอาลอตเตอรี่ออกจากแผงเลยเก้าสิบล้านเลย
ไปสิครับ
แต่ผู้ใดได้โชคลาภหลายๆก็มาสั่งเงินวิหารซอยหลวงพ่อเนี่ยกำลังปูพื้นอยู่เดี๋ยวนี้
หัวมาแล้วหัวมาแล้ว
คัน
นะครับผม
หลักร้อยคันเจ็ดประมาณอาจสิเป็นเก้าเด้อ
อืมเก้าห้าศูนย์ได้เห็นบ่หลวงพ่อ
อืมได้
อืม
เพราะว่า
แปดห้าศูนย์ได้บ่หลวงพ่อ
เพราะว่าใส่ละอันตัวเก้ามันมีอยู่ที่เก้าหาศูนย์นะ
อืม อืม
ไปบินได้ปะ
โอ้นี่บ่นี่บ่หลวงพ่อเขียนไว้เนี่ย
ใส่มีบ่มีบ่เก้า
มีมีบินนี่ก็มี
อืม
เจ็ดห้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม
คือเก่า
อืมก็อยู่เครือข่ายเก่าหั่นล่ะ
นะ อ่าเอาหลวงพ่อเพิ่นก็เขียนไว้ให้เบิ่งแล้วล่ะครับ
อืม
อืม เอฟ ซี แฟนช่องจับประเด็นเอานะครับ วงกลมไว้ให้แล้วสี่เก้าสองกับห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งเอาสิไปล่างก็ได้เด้อครับเด้อเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง อ่ะมันสิค้ำหลวงพ่อครับ
อืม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 
ให้หลวงพ่อเพิ่นได้เดินทางสักบาทเนี่ย
อืมอืม
เอาสรุปกันซ้ำนี่ละจ้อจ้อเนาะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ได้ อ่านอ่า
ต้องถือยืนยันว่าถือแน่นอน
ครับอ่านมัสการหลวงพ่อ
อ่าโชคดีโชคดีอ่ะ
ขอบคุณหลายๆไว้พร เอฟ ซี ได้หลวงพ่อ
อ่าอ่าอ่า
ผู้ติดตามหลวงพ่อหลายอยู่ดิ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตนังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยถามหานิโชติระโสยถาสัพพิติวัชตุสัพพโรโควินัสสุเตนรายสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทสิจังคุตาปจายจัตโรธรรมวันติอายุวันโนสุขังพระลังขอให้รวยขอให้รวยเด้อ
อ้าวสาธุยกมือใส่หัวเอาเด้อไปก็ได้ อันได้ถวายน้ำยาปน้ำปานะให้หลวงพ่อมื้อนี้สองสามขวด
นั่นขวดสองขวด
เออนี่นี่น้ำปานะเอาจากบ่น้ำปานะ <laughs> น้ำปานะนี่เป็นน้ำหมัก เป็นสิบปีแล้วครับรักษาได้ทุกโรคละ ฮะตอนนั้นเนาะหลวงพ่อเนาะอืม